มา หายไปทั้งวันเลยเหรอลูกหือ เมื่อวานนี้แม่ ปวดหลังใช่ไหมคะ แม่ครูปวดหลัง บาวนี่ไม่ได้ on air เลยครับ บาวนี่ไม่ได้ on air เลยครับโอเค เมื่อวานนี้เสียหลักนิดหน่อยในห้องน้ำ โอเคแล้วครับวันนี้โอเคแล้วครับ โอเค บาร์นี่ไปเล่นข้างนอกก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่ตามไปโอเคไหมคะโอเค เดี๋ยวแม่ตามไปนะลูกนะโอเค เดี๋ยวดูซินี่ วันนี้เราจะทำอะไรเดี๋ยวตอนบ่าย เดี๋ยวตอนบ่าย เดี๋ยวพี่อุ๋งอิงพี่แคนดี้ก็มานะเดี๋ยวจะอบ จะทำเค้กกล้วยหอมไว้ทานวันนี้ครับ แล้วก็จะอบขนมปังด้วย โอเค อบขนมปังแบบไหนแบบนี้ไหม ไม่ทานเนาะโอเค ดูซิมีชั้น Happy New Year ด้วย ยังไม่ได้เอาออกเลย เมื่อวานนี้แม่ครูไม่ได้ ลงไม่ได้ ถ่ายเลยเพราะว่า ล้มในห้องน้ำไปดูซิ ที่ทำให้แม่ครูล้มเนาะ เนี่ยพอเข้ามา ล้มเลยครับ ตรงนี้เลย ล้มตรงพื้นนี้เลยครับ ตอนนี้ดีแล้ว Good morning นะครับ สวัสดีค่ะพี่บุญเพง เมื่อวานแม่ครูไม่ได้ไลฟ์ พี่บาวนี่สุดหล่อของพี่บุญเพงเลย <laughs> แม่ครูปวดหลังค่ะ